พัฒนาการของระบบไพร่จากสมัยอยุธยาสู่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
สมัยปลายอยุธยา 1. ระบบไพร่ ไพร่คือประชาชนชายฉกรรจ์ที่ถูกเกณฑ์ให้ไปทำงานรับใช้ราชการ รวมถึงเป็นทหารเมื่อเกิดสงคราม โดยทั่วไปไพร่จะถูกแบ่งเป็นสองประเภท ไพร่หลวง คือชายอายุ 20-60 ปี สังกัดพระมหากษัตริย์ ต้องเข้ารับราชการปีละ 6 เดือน เข้าเดือน ออกเดือน และกลับไปประกอบอาชีพส่วนตัวในช่วงที่ไม่ต้องรับราชการ ไพร่สม คือชายอายุ 18-20 ปี สังกัดมูลนาย ที่เป็นขุนนางมาฝึกฝนทำหน้าที่ไพร่ 2. ทหารอาสาและทหารรับจ้าง บางครั้งมีการจ้างทหารจากต่างชาติ เช่น ทหารรับจ้างโปรตุเกส หรือชาวมอญที่อพยพมาอยู่ในอยุธยา 3. เชลยศึก หลังจากทำสงครามกับอาณาจักรอื่น เช่น ล้านนา เขมร หรือพม่า อยุธยาจะนำเชลยศึกมาใช้เป็นแรงงานทหาร 4. เจ้านายและขุนนางมีไพร่ในสังกัด ขุนนางระดับสูง เช่น เจ้าพระยา พระยา หรือเจ้านายในราชวงศ์ ต่างมีไพร่ในสังกัดของตน และเมื่อต้องทำสงครามก็จะนำไพร่เหล่านี้ไปร่วมรบ 5. กองกำลังท้องถิ่น เมืองขึ้นของอยุธยา เช่น ลาว เขมร มอญ ต้องส่งกำลังพลมาช่วยเมื่อทำศึกสงคราม ทหารสมัยอยุธยามาจากระบบไพร่เป็นหลัก รวมถึงเชลยศึกและทหารรับจ้างในบางกรณี
การเกณฑ์แรงงานไพร่ในสมัยอยุธยา ใช้ระบบไพร่เป็นหลัก โดยชายฉกรรจ์อายุประมาณ 18-60 ปี จะถูกขึ้นทะเบียนเป็นไพร่ และสามารถถูกเรียกตัวไปเป็นทหารเมื่อเกิดสงคราม 1. ระบบไพร่และการเกณฑ์แรงงาน ไพร่สม อยู่ในสังกัดขุนนางหรือเจ้านาย สามารถจ่ายเงินหรือส่งสิ่งของแทนการเกณฑ์แรงงานและทหารได้ ไพร่หลวง ขึ้นตรงกับกษัตริย์และต้องเข้ารับราชการปีละ 6 เดือน เรียกว่า เข้าเดือน ออกเดือน เช่น ทำงาน 1 เดือน หยุด 1 เดือน เมื่อเกิดสงคราม ไพร่หลวงมักถูกระดมมาเป็นทหาร เข้าเดือนออกเดือน เข้าเดือน หมายถึง ช่วงเวลาที่ไพร่ต้องเข้ามาทำงานให้กับรัฐ เช่น สร้างเมือง ขุดคลอง หรือเป็นทหาร ออกเดือน หมายถึง ช่วงเวลาที่ไพร่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านเพื่อทำการเกษตรหรือประกอบอาชีพของตน
การนำระบบเข้าเดือนออกเดือนไปใช้กับกองทัพ ในภาวะปกติ ไพร่ที่อยู่ในช่วงเข้าเดือน จะถูกเรียกไปทำหน้าที่ทหารหรือแรงงานให้รัฐ เมื่อเกิดสงคราม กษัตริย์สามารถสั่งให้ไพร่ทั้งหมดเข้าประจำการได้ โดยไม่ใช้ระบบสลับเดือน ไพร่ที่เป็นทหารจะได้รับการฝึกฝนอาวุธก่อนออกรบ ข้อดี มีแรงงานทหารหมุนเวียนเพียงพอสำหรับภารกิจของรัฐ ข้อเสีย ในยามสงครามระบบนี้อาจถูกยกเลิก และทำให้ไพร่ต้องเข้ารับราชการตลอดเวลา ส่งผลกระทบต่อการเกษตรและเศรษฐกิจครอบครัวไพร่ ไพร่บางส่วนพยายามหลบหนีจากการเกณฑ์ ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนกำลังพล ระบบเข้าเดือนออกเดือน เป็นกลไกสำคัญในการจัดระเบียบแรงงานและการเกณฑ์ทหารของอยุธยา ช่วยให้รัฐมีแรงงานเพียงพอ โดยไม่กระทบต่ออาชีพของไพร่มากเกินไป แต่ในยามสงคราม ระบบนี้มักถูกปรับให้เข้ากับความต้องการของกองทัพ
สมัยต้นรัตนโกสินทร์ 1. ระบบไพร่ ไพร่หลวง ไพร่ที่ขึ้นตรงกับกษัตริย์ ต้องเข้ารับราชการเป็นเวลา 6 เดือนต่อปี และสามารถถูกเรียกเป็นทหารเมื่อเกิดสงคราม ไพร่สม ไพร่ที่อยู่ภายใต้ขุนนางหรือเจ้านาย และสามารถส่งเงินหรือสิ่งของแทนการเข้ารับราชการได้ 2. กองทหารประจำการ ทหารราชีนุกุล เป็นทหารที่มาจากเชื้อพระวงศ์หรือผู้ภักดีต่อราชวงศ์จักรี ทหารอาสา เป็นกลุ่มทหารที่สมัครใจเข้ารับใช้กองทัพ 3. ทหารรับจ้างต่างชาติ มีการใช้ทหารอาสาต่างชาติ เช่น ชาวโปรตุเกสและจีน 4. กองทัพบกและกองทัพเรือ ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ เริ่มมีการพัฒนาโครงสร้างกองทัพให้เป็นระบบมากขึ้น เช่น กองทัพบกใช้ทหารจากไพร่และเชลยศึก กองทัพเรือรับทหารจากชาวจีนและมอญที่มีความชำนาญในการเดินเรือ
การเกณฑ์แรงงานไพร่สมัยรัตนโกสินทร์ คือการบังคับให้ผู้ชายเมื่อถึงวัยกำหนดนะคะ ต้องเข้ารับราชการทหาร แบ่งได้เป็น 4 รูปแบบ รูปแบบแรกนะคะ คือการเกณฑ์จากบุคคลทั่วไป ผู้ชายที่อายุอยู่ในช่วง 20-30 ปีนะคะ คือต้องเข้ารับการฝึกแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ราชการทหารค่ะ รูปแบบที่ 2 เกณฑ์โดยการสุ่มจับฉลากค่ะ จะสุ่มจากชื่อในหมู่บ้านหรือว่าจากกลุ่มไพร่เพื่อไปเป็นทหารค่ะ รูปแบบที่ 3 นะคะ เกณฑ์จากหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านต้องส่งตัวแทนไปเป็นทหารตามจำนวนที่รัฐบาลกำหนดค่ะ หมู่บ้านที่มีจำนวนทหารไม่ครบตามกำหนด ก็จะได้รับโทษหรือได้รับการลงโทษต่างๆค่ะ รูปแบบที่ 4 นะคะ เกณฑ์เพื่อทำงานที่เกี่ยวกับราชการค่ะ นอกจากการรับใช้ทหารแล้วก็บางครั้งผู้ที่ถูกเกณฑ์อาจถูกใช้ในงานต่างๆค่ะ เช่น สร้างป้อมหรือว่าเสริมกำลังทหารตามความจำเป็นของรัฐค่ะ
ในรัชกาลที่หนึ่ง ระบบเกณฑ์ไพร่และทหารมีการเปลี่ยนแปลงจากสมัยอยุธยา โดยเปลี่ยนจากเข้าเดือนออกเดือน ทำงานหนึ่งเดือนพักหนึ่งเดือน มาเป็นเข้าเดือนออกสองเดือน ช่วยให้ไพร่มีเวลาทำมาหากินมากขึ้น แม้จะลดเวลารับราชการ แต่ยังสามารถเรียกระดมพลหากเกิดสงคราม หลังจากสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สงครามกับพม่าลดลง ทำให้ไม่ต้องใช้กำลังพลอย่างต่อเนื่องเหมือนสมัยอยุธยา
รัชกาลที่ 3 พุทธศักราช 2367 ถึง 1394 มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเข้ารับราชการของไพร่ โดยปรับเป็นเข้าเดือนออก3เดือน หมายความว่าไพร่ต้องเข้ารับราชการ1เดือนแล้วได้พัก3เดือน ให้ไพร่มีเวลาทำมาหากินมากขึ้น เนื่องจากเศรษฐกิจในยุคนี้เริ่มพึ่งพาการค้ากับต่างประเทศมากขึ้น สงครามกับพม่าลดลง ทำให้ไม่ต้องใช้ไพร่เป็นทหารมากเหมือนในอดีต มีทหารจากแหล่งอื่นเข้ามาเสริม เช่น ทหารจากเมืองขึ้น และทหารอาสาจีน
รัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2411 ถึง 2453 ทรงปฏิรูปกองทัพไทยครั้งใหญ่ โดยการยกเลิกระบบไพร่ทาส ซึ่งเป็นรากฐานของการเกณฑ์ทหารแบบดั้งเดิม 1. ยกเลิกระบบไพร่ และเปลี่ยนเป็นการเกณฑ์ทหารแบบสมัยใหม่ ในปี พ.ศ. 2448 ร.ศ. 124 ทรงประกาศพระราชบัญญัติลักษณะการเกณฑ์ทหาร เปลี่ยนจากระบบไพร่ที่ต้องเข้ารับราชการตามรอบ เข้าเดือนออก3เดือน เป็นระบบการเกณฑ์ทหารแบบสมัครและบังคับ จัดตั้งกองทัพถาวรและโรงเรียนทหาร ก่อตั้งกรมยุทธนาธิการในปี พ.ศ. 2416 เพื่อดูแลกิจการทหารทั้งหมด จัดตั้งกองทัพบกไทยและกองทัพเรือไทยให้มีลักษณะเป็นกองทัพถาวร เปิดโรงเรียนนายร้อยทหารบก พ.ศ. 2420 และโรงเรียนนายเรือ 2431
3. นำระบบการเกณฑ์ทหารตามแบบยุโรปมาใช้ ใช้ระบบตรวจเลือกทหาร โดยสุ่มจับฉลาก หากจับได้ใบแดงต้องเป็นทหาร มีการฝึกทหารเป็นระบบ ใช้แบบแผนจากประเทศเยอรมันและฝรั่งเศส 4. ปรับปรุงอาวุธและยุทธศาสตร์การทหาร นำเข้าอาวุธปืนและปืนใหญ่สมัยใหม่ สร้างป้อมปราการและพัฒนากองทัพเรือให้มีเรือรบที่ทันสมัย 5. จัดตั้งหน่วยทหารประจำการและกำลังสำรอง แบ่งเป็นทหารประจำการและทหารกองหนุน ทหารที่ปลดประจำการยังต้องอยู่ในกองหนุน เผื่อมีสงครามจะถูกเรียกกลับมารับใช้ชาติ
การเปรียบเทียบระบบสมัยอยุธยากับสมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยอยุธยา การเกณฑ์แรงงานส่วนใหญ่จะใช้ระบบไพร่ โดยไพร่จะต้องมารับราชการทหารเป็นระยะๆ และมีการแบ่งในหลายหน่วยงาน โดยทหารจะมาจากไพร่ที่ถูกเกณฑ์จากพระราชาและขุนนาง
ข้อดี
ในสมัยอยุธยา ในช่วงที่มีสงคราม การเกณฑ์ทหารจากไพร่สามารถทำได้รวดเร็ว เพราะประชาชนในชนบทจะถูกเกณฑ์มาโดยตรง ทำให้สามารถใช้ไพร่ได้ในการเกษตร และในการป้องกันราชอาณาจักร ในช่วงสงครามสามารถเรียกไพร่มาร่วมรบได้ตามความต้องการ
ในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะในรัชกาลที่ 5 การเกณฑ์ทหารมีการปฏิรูปจากระบบไพร่เป็นระบบการเกณฑ์ทหารแบบบังคับ ที่ทำให้การเกณฑ์ทหารเป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผ่านการใช้พระราชบัญญัติลักษณะการเกณฑ์ทหาร เพื่อให้ประชาชนที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหาร
ข้อเสีย ในสมัยอยุธยา ทหารจากระบบไพร่ไม่ได้มาจากการฝึกฝนที่ดีเท่ากับทหารมืออาชีพ ทำให้ประสิทธิภาพในการรบต่ำ เนื่องจากทหารไพร่ต้องกลับไปทำงานในช่วงที่ไม่ได้เกณฑ์ทหาร การมีทหารที่ฝึกซ้อมต่อเนื่องจึงไม่เกิดขึ้น ไพร่บางคนอาจหนีการเกณฑ์ทหารไปทำมาหากิน หรือหลีกเลี่ยงการเป็นทหาร ทหารที่ถูกเกณฑ์ในบางครั้งอาจไม่มีความชำนาญในทักษะการรบเท่ากับทหารที่ได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจัง
ในสมัยรัตนโกสินทร์ การเกณฑ์ทหารบังคับอาจทำให้ประชาชนต้องสูญเสียเวลาทำมาหากินเพื่อมาเข้ารับราชการทหาร ระบบการเกณฑ์ทหารแบบบังคับอาจไม่เป็นที่พอใจของทุกคน โดยเฉพาะคนที่ไม่ต้องการเป็นทหาร ระบบการฝึกทหารและจัดตั้งกองทัพถาวรต้องใช้งบประมาณและทรัพยากรมากในการสนับสนุน
ระยะเวลาการรับราชการสมัย ร.5 ทหารเกณฑ์ต้องเข้ารับราชการ2 ปีในกองประจำการ หลังจากปลดประจำการจะต้องเป็นทหารกองหนุนอีก10 ปี
การยกเลิกระบบไพร่ทาสในรัชกาลที่ 5 คิดว่าทำให้ประเทศเกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านที่ดีขึ้นค่ะ ทุกคนหันมาเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ไม่โดนกดขี่จากคนด้วยกันเองค่ะ เป็นจุดที่ทำให้เกิดความเท่าเทียมกัน ทุกคนมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ก้าวหน้ามากขึ้นด้วยอะค่ะ